ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบเช้าของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2568 ค่ะ แนวทางหุ้นเช้าวันนี้นิเคอิเช้า เจให้เด่นที่ 4 และ 5 ฟันที่ 5 ค่ะ 51 52 53 41 42 43 แนวทางหุ้นจีนเช้าเด่นที่ 4 และ 3 ฟันที่ 3 ค่ะ 49 41 40 39 31 30 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าเด่นที่ 2 และ 3 ฟันที่ 2 ค่ะ 26 25 27 36 35 37 แนวทางหุ้นไต้หวันเด่นที่ 5 และ 6 ฟันที่ 6 ค่ะ 50 51 52 61 60 62 แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ